Don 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 donki ドンキホーテボリューム満点激安ジャングル。
วันนี้เราก็จะไปดองกี้ที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะ แต่อย่างแรกขอเติมพลังด้วยช็อกโกแลตกับตัวโกโก้ร้อนก่อนนะ นี่เขาก็ให้มาเป็นแท่งใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เป็น dark choc ที่อร่อยมากเลยนะ
นี่มันเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
ใครที่เป็นสาวกคิตตี้นะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดต้องรีบมาดูเลยนะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นลายถุงเท้าต่างๆที่มีความแบบน่ารักมากและสีชัดมากเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นลูกบอลอาบน้ำนะคะ ก็เลือกถุงได้เลยบอกเราว่าอยู่ในโซนซานริโอคือน่ารักมาก แล้วตัวถัดไปนะคะก็คือหมอนรองแบบ Memory Foam นะ ใครที่ปวดหลังแนะนำตัวนี้มากเลย ส่วนอันนี้นะคะเป็นขนมของเล่นนะ ก็คือเอาขนมมาแล้วเราก็จะสามารถทำหน้าต่างๆทำรูปแบบหน้าปกได้เลยนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกตระกูลขนมเยลลี่เหมือนกันนะคะ ส่วนเครื่องเขียนนะคะ ก็มีให้เลือกแบบเยอะมากจริงๆเลยทุกคนต้องมาดูเองอะ่ะ อันนี้ก็จะเป็นไม้แคะหูแบบว่าดูดออกมาได้เลยนะ อันนี้เราอยากลองมากเลยแต่ว่าเรายังไม่ได้ซื้อนะ แต่ว่าเล็งๆไว้ก่อน ส่วนอันนี้นะคะเป็นโซนของสัตว์เลี้ยงบอกเลยว่าสัตว์เลี้ยงมีเยอะมาก มีให้เลือกเยอะมากๆนะคะ แล้วก็จะมีอะไรที่แบบว่าไม่ค่อยเหมือนของบ้านเราเท่าไหร่นะ แล้วก็พวกของใช้ต่างๆเขาก็ แบบว่าแยกของมาเลยนะ อย่างเช่นของม้าของแมวของอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้าใครแบบว่าอยากรู้มีโซนสัตว์เลี้ยงไหมก็คือมีนะคะ พวกอาหารขนมมีให้เลือกหมดเลย ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นพวกขนมกระจุกกระจิกอย่างเช่นแบบว่าช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ย ที่นี่เขาจะมีขนมเยอะมาก แบบว่าเยอะมากๆ โซนช็อกโกแลตโซนชาเขียวโซนอะไรมีหมดเลยนะคะ ที่ญี่ปุ่นเขามีนะ ใครสาวกเจลลี่ก็ต้องมาลองนะคะ บอกเลยว่าอร่อยเราลองแล้ว ส่วนในโซนของเล่นหรือว่าโมเดลนะคะ อันนี้ก็คือแบบมีแบบว่าให้2แถวเลยทุกคนก็คือมีให้แบบซุ้มหนึ่งเลยนะคะ อันนี้เป็นแบบของแท้นะ เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถมาซื้อตรงนี้ได้แล้วแบบแท้ 100% นะคะ มีกล่องสุ่มก็มีนะทุกคนไม่ต้องห่วงมันมีแบบให้เลือกเยอะมากๆเลยจริงๆ อันนี้เป็นโมเดลที่เราอยากได้มากนะคะ โมเดลไส้ในของสัตว์นะทุกคน แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว ตุ๊กตุ่นไม่ใช่ตุ๊กตาต่างๆนะคะ ที่ถ้าใครรู้จักอ่ะก็จะรู้สึกว่าอยากได้ส่วนเราก็คือไม่รู้จักอะไรเลยนะ เราก็เลยไม่สามารถอธิบายได้แต่อธิบายได้อย่างเดียวว่า ถ้าใครอยากมาได้แบบว่าโมเดลเพื่อเอาไปโชว์อ่ะก็คือมาดูตรงนี้ได้ค่ะส่วนอันนี้นะคะ ก็คือของเล่นแก้เครียดซึ่ง เล่นแล้วงงกว่าเดิมอีกจ้ะ
ยังไงอ่ะ มันต้องมีเสียง
ส่วนแผ่นอันนี้นะคะ แก้ปวดเท้าเราเคยลองใช้แล้วดีมากๆ แนะนำให้เพื่อนๆไปตำกันได้เลยนะ เราไปหมวดของกินกันต่อนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนขนมแล้วก็โซนคุกกี้ อันง่ายๆ คือถ้าเป็นโซนขนมต่างๆอ่ะ ก็มีไปแล้วแบบว่ากว่าครึ่งหนึ่งอ่ะ กว่าครึ่งทางที่เราจะเดินไปถึงนะคะ ถ้าใครแบบว่าอยากจะ pre-order ใครที่ชอบกินของแบบว่าช็อกโกแลตญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแนะนำให้มาดูดองกี้ก่อนนะ เพราะว่าเหมือนแบบแทบจะยกญี่ปุ่นมาอยู่ที่นี่อยู่แล้วอะ หมวดต่อไปเป็นหมวดเอาใจแม่บ้านมากค่ะ อันนี้คือน้ำหอมอยู่ในห้องน้ำทุกคนเรามีแล้วนะ แล้วเรามีกลิ่นที่ชอบที่สุดก็คือกลิ่นสีชมพูนะคะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำหอมปรับอากาศเอาไว้ใช้ในบ้านนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสเปรย์เอาไว้ฉีดตัวให้แบบว่ารู้สึกตัวเย็นนะ เพราะว่าบ้านเมืองไทยเราร้อนมากนะคะอันนี้เขาขายเป็นเทศกาลด้วยนะ
ฝนยังตกอยู่เลย
ถ้าอยู่ญี่ปุ่นนะแต่ว่าถ้าไทยนั้นจะได้ขายยาวๆ ส่วนอันนี้นะคะเป็นกรรไกรตัดเล็บที่ใหญ่มากๆเลยนะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นแปรงสีฟันนะคะ เป็นพวกแปรงก็คือแปรงมีให้เราเยอะมากจริงๆส่วนอันนี้เป็นยาสีฟันที่เราอยากลองมาก
เนี่ยเราไม่ต้องเอาไปเลย เพราะเรา
เราอะเห็นแต่ในเน็ตแต่เราไม่คิดว่าที่นี่มีขายนะ
รู้ได้ไงว่าไปสองวัน
ก็เลยสนใจ ส่วนอันนี้เป็นที่แปรงลิ้นนะคะ พวกแชมพูหรือว่าครีมอาบน้ำนะคะ
ที่น้องอ่าน
ที่นี่ก็มีให้ลองดมด้วยนะ ทุกคนลองมาเลือกดู มีเยอะมาก นี่เราก็จะเริ่มมาในโหมดของพวกเครื่องปรุงต่างๆบ้างแล้วนะคะ ก็จะมีพวกผงโรยข้าวหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะ แล้วก็จะมีกาแฟแบบสำเร็จรูปเป็นกาแฟแบบชงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น อาหารสำเร็จรูปที่แบบ feel แบบว่าคล้ายๆมาม่าบ้านเรานะคะ เป็นราเมงใช่ เป็นราเมงสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็มีชาต่างๆ ตอนแรกเราดูชามาชะไว้ แต่เราก็ไม่ซื้อดีกว่าเปลี่ยนใจนะคะ คือเราอยากกินชาร้อนมาก เพราะว่าช่วงนี้เราไม่สบายมาเป็นเดือนแล้ว ก็เลยอยากว่ากินอะไรร้อนๆ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นราเมงสำเร็จรูปเหมือนกันนะ มีวิธีทำทุกอย่างเลย มีวิธีทำอยู่ข้างหลังนะคะ มีเขียนเป็นภาษาไทยไว้ให้ด้วยนะ ในพวกแบบว่า มีให้เลือกหลายรสนะ พวกราเมงสำเร็จรูปสามารถแบบว่าเลือกเองได้ แล้วก็เป็นพวกซุปต่างๆนะคะ ซุปมิโซะหรือว่าซุปอะไรที่เราแบบว่าชอบกินของญี่ปุ่นเนี่ยก็คือมี แล้วก็ตระกูลพวกซอสต่างๆ แยม เนย นม นมข้นหวานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีเหมือนกันนะ อันนี้เป็นนมข้นหวาน ของบ้านเขานะคะ
ใช่ หนูบอกแล้ว แล้วหนูชอบด้วย
ราเมงเขาก็จะมีทั้งในรูปแบบกล่องแล้วก็รูปแบบซองนะ แล้วแต่คนจะเลือกเลยว่าตัวเองถนัดแบบไหนนะคะ
ドンキホーテ真夜中過ぎても楽しいお店。
เราก็มาต่อกันที่พวกตระกูลเครื่องเทศต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องแกงกะหรี่นะ มีให้เลือกแบบว่ารสชาติเผ็ดน้อยเผ็ดกลางไปจนถึงเผ็ดมาก แล้วก็มีวิธีทำสอนต่างๆนะคะ รู้สึกว่าอันนี้เราน่าจะซื้อมาด้วย เดี๋ยวเราจะลองทำให้ดู แล้วก็อันนี้เป็นพวกซอสต่างๆนะคะ ที่เป็นเครื่องปรุงสำหรับปรุงนะ แล้วก็เป็นมันปู อยากลองมากเลยนะ แต่ว่าก็ขอคิดดูก่อน แล้วก็ส่วนอันนี้นะคะ เป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรอะ เส้นต่างๆ ก็มีให้เลือกหลายแบบนะคะ ส่วนอันนี้เป็น
นี่ไง
เขาเรียกว่าอะไรนะ ลืมชื่อแล้วว่า
มันเอาไปผสม
แฮมเบอร์กใช่ เป็นแบบซอสของแฮมเบอร์กนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นซอสปรุงรสต่างๆ ที่บ้านเขามีนะคะ ก็จะเป็นพวกน้ำมันงาหรือว่าซอสปรุงรสแล้วก็ข้าวสารญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเรากินข้าวสารญี่ปุ่นเป็นหลักอยู่แล้วนะ ทุกวันนี้นะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกอะไรเอ่ย
ใช่หนูลูกหลายรอบ
ผงในซุปอย่างเช่น อันนี้ก็เป็นผงรสปลาโอเหมือนบ้านเราก็จะเป็นคนอรสหมูรสอะไรอย่างเงี้ยส่วนเขามีรสปลาส่วนอันนี้เป็นวาซาบิที่ลดราคานะคะ เหลือแค่19 บาทเท่านั้นเองอะ แล้วเราก็ไปต่อกันที่โซนของสดบ้างนะคะ ของสดอันนี้สำหรับเอาไปทำอาหารเอาซื้อกลับไปทำต่อที่บ้านได้นะ แล้วก็มีพวก สไตล์ basic เลยก็พวกแซลมอน พวกมันกุ้งมันปู หรือว่าของสดต่างๆ คือมีให้เลือกหลายตู้มาก อันนี้เราถ่ายมาให้ดูแค่แบบคร่าวๆเท่านั้นนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของที่พร้อมทานนะคะ ก็คือแบบว่าอย่างเช่นแบบว่าแซลมอนซูชิหรือว่าแบบเอาไปเวฟกินได้เลยบางอย่างอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบว่าจัดโซนไว้ให้แล้วเขาก็จะลดราคานะคะ เพราะว่าเราไปอ่ะเย็นมากแล้วเราน่าจะไปถึงนู่นประมาณแบบ2 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ ก็จะเหลือของประมาณนี้นะ ก็คือสามารถแกะกล่องแล้วก็กินได้เลยนี่เราก็ถ่ายมาให้ดูตอนแรกเราเกือบจะกดทูน่ามาแล้ว แต่ว่าเรากินข้าวจนอิ่มแล้วมันแบบมันไม่สามารถอยากกินต่อได้อีกเราก็เลยถ่ายให้ดูนะคะแซลมอนนี้ก็คือลดราคานะทุกคน คือทุกอย่างแบบว่าลดราคาหมดเลย พร้อมกินหมดเลยนะคะ แล้วเราก็มาต่อกันที่โซนของแช่แข็งบ้างนะคะ นี่ก็น่าจะเป็นนัตโตะนะ แล้วก็พวกของแช่แข็งต่างๆ ที่เราแบบว่าอยากซื้อเพื่อที่จะแช่ช่องฟรีซได้นานหน่อย แล้วเราจะได้เอากลับมาใช้ซ้ำแบบนี้ เราก็สามารถซื้อในโซนตรงนี้ได้เลยนะ เขาก็จะมีแยกโซนให้ดูแบบว่าชัดเจนเลยนะคะ หมวดต่อไปนะคะ ก็เป็นหมวดพวกของใช้เกี่ยวกับพวกครีมหรือว่าเครื่องสำอางต่างๆ ที่เขานำเข้ามานะคะ ก็จะมีทั้งแบบว่าทั้งแบบกินแบบทาแบบมาร์กผิวหน้าผิวตัวอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีครบหมดเลยนะคะ สามารถมาเลือกได้เยอะมากเพราะอันนี้เขาก็แบ่งโซนได้เยอะพอๆกับพวกโซนของอาหารหรือว่าขนมได้เลยนะ ก็คือเขาแบ่งโซนอย่างดีเลย อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องสำอางต่างๆนะคะ แบบว่าอุปกรณ์แต่งหน้านะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่มาร์กใต้ตานะคะ แล้วก็จะเป็นตัว เจลแต้มสิวนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องรอยสิวต่างๆอย่างเงี้ย อันนี้เขาก็มีในรูปแบบของปากกาด้วยนะ ถ้าแบบว่าถ้าดูไม่ผิดนะคะ แล้วส่วนอันนี้เป็นไฮยาลูรอนนะ ก็คือใครที่แบบอยากแบบว่าหน้าใสๆก็ใช้ตัวนี้ได้ อันนี้เป็นตัวฟิล์มเอาไว้เคลือบแผลนะคะ เดี๋ยวนี้มันใช้ง่ายขึ้นแล้วเนาะ เมื่อก่อนเราต้องทา แต่อันนี้เขาเคลือบมาพร้อมไม่ต้องแปะพลาสเตอร์เลย ส่วนอันนี้นะคะเป็นตัวมาร์กหน้านะ มีให้เลือกหลายแบบมาก หมวดต่อไปนะคะ เป็นหมวดของใช้ทั่วไปก็คือของใช้ในบ้านนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกสเปรย์ปรับอากาศหรือว่าพวกอันนี้เป็นตัวผงนะคะ เอาไว้ละลายพวกสิ่งที่แบบสกปรกในห้องน้ำนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหมอนเย็นนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือไม้แขวนผ้านะคะ แล้วก็อันถัดไปเป็นที่ใส่แก้วใส่เบียร์เขาบอกว่าอันนี้ที่อ่านมาบอกว่าได้ทั้งร้อนทั้งเย็นเลยนะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะจริงแหละ เป็นแบบสแตนเลสก็จะมีอายุยืนยาวของความเย็นหน่อยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นฟองน้ำทุกคนราคาประมาณ 69 บาทนะคะฟองน้ำไว้ล้างจานนะ และอันนี้ก็เป็นพวก ถ้วยต่างๆที่เอาไว้แบบในครัว ส่วนอันนี้เป็นที่เขียงหั่นนะคะ เป็นเขียงหั่นซูชินะ หั่นอย่างอื่นได้ด้วยราคาอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาท อันนี้ก็เป็นเตาแก๊ส เตาแก๊สมีให้เลือกเยอะมาก ใครอยากได้เตาแก๊สแบบพกพามาดูที่นี่ได้เลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นกระทะที่เราซื้อไปแล้วนะ กระทะทอดไข่ม้วน ซึ่งเราลองทอดแล้วมันแบบทำไม่เป็นนะคะ ส่วนอันนี้เป็นหม้อย่าง หม้ออะไรอะ หม้อย่างและต้ม อันนี้นะคะ โซนต่อไปนะคะ ก็เป็นในโซนของเครื่องดื่มบ้างนะ ก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มนำเข้า ไม่ว่าจะเป็น เหล้าต่างๆนะคะ ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงแล้วก็ เป็นพวกเหล้าบ๊วยก็มีนะ แล้วก็มีพวกแบบว่า โซดาหรือว่าเป็นแบบรสผลไม้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีตระกูลพวกเบียร์ก็มีให้เลือกเยอะนะคะ ในหมวดของแอลกอฮอล์ก็คือมีเยอะมากๆทุกคนให้มาเลือกดูได้เลยแบบมีเป็นแผงยาวไปเลยนะคะ มาถึงโซนสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือโซนไอติม ทุกคนเราไม่ได้กินไอติมมาจะเดือนหนึ่งแล้ว เพราะเราไม่สบายเราเลยอยากกินมาก เราก็ได้แต่ถ่ายอย่างนี้นะคะ ซึ่งไอติมอ่ะ ค่อนข้างจะญี่ปุ่นแบบ 100% เลย เพราะฉะนั้นนะ ถ้าใครแบบ love การกินไอติมมาดูที่นี่ก่อนได้นะคะ ในที่สุดก็ถึงตอนเวลาที่เราต้องคิดตังค์แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นขนมให้ดูแบบคร่าวๆตรงหน้าเคาน์เตอร์นะคะ เรามาในโซนของโซนคิดตังค์เรียบร้อยแล้วนะ ใครจะซื้อถุงแบบถุงเหลืองนี้เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็ได้นะคะ ส่วนเรามีเยอะมาก หรือว่าจะเป็นถุงแบบ 1 บาทก็ได้นะ ที่แบบว่าซื้อกับเคาน์เตอร์ได้เลยเป็นถุงพลาสติกนะคะ นี่ก็ถึงเวลาคิดเงินเรียบร้อยนะ ก็ซื้อมาแค่บางอย่างเท่านั้นค่ะ เพราะว่าอิ่มมาแล้ว นี่ก็ถ้าเวลาเราซื้อเสร็จนะคะ เราก็ต้องเอาของมาใส่ตะกร้าเองที่ตรงโซนใส่ของนะคะ ใครดูมาจนถึงตอนจบแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วคลิปต่อไปเราจะพาไปดูที่ไหนกันอีกก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ